ทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่างต้อม Roger Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ่อวินนะครับ อยู่ระยองก็นอนพักที่นี่สัก หนึ่งคืนนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็จะไปที่ ใน ไปปลวกแดงอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ ร้อนนิดหนึ่งนะครับ ฝนก็หยุดตกแล้ว เดี๋ยวเราจะมีไปปลวกแดงอีกที่หนึ่งนะ ก็จะไปหาพี่ แล้วก็ไปหาเที่ยวนะครับ วันหยุดวันนี้ เนี่ยนอนห้องเพื่อนครับ มันพากันไปทำทำงานกันหมด เราไม่รู้แล้วครับว่าพวกพวกเขาหยุดว่าพวกเขาทำงานก็เลยมาแบบไม่ได้นัดหมายกัน โอเคครับเดี๋ยวผมไปขึ้นรถก่อน
โอเคครับเดี๋ยวขับรถไปปลวกแดงสักครู่ครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ปลวกแดงแล้วครับ นี่เดี๋ยวพัดลมนี่เนี่ย ก็มาถึงที่พักพี่แล้วก็ จุดเทียน วันนี้เดิน วันหยุดนี้เดินสาย เซอร์ไพรส์เค้กเขาครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเดินสายเซอร์ไพรส์เค้กคน อืม อ่ะถือกล้องไว้ ครับ
ก็จะขี่เข้าไปในห้องละ ตื่นแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ตื่นยังไม่รู้แต่รู้อยู่ห้อง ยี่สิบหกปีแต่ว่าใส่ไปยี่สิบเจ็ดปีห้องเบอร์ไหนวะไปเอง จำห้องไม่ได้เหมือนกัน ไหนนี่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  ใช่เข้าไปจอดรถเออใช่ในที่ รองเท้าอยู่ข้างเดียว จอดจอดจอดเลยนะ จอดเลยนะ
ถึงแล้วครับทุกคนห้องนี้แหละไม่รู้ถูกหรือเปล่า ออกมาเรามาละ
เมาดูตาคนเมา คนเมา เทียนหัก
ต้องเป่าไหม
เป่าเทียนหัก
ไม่เทียนเป็นเงี้ย
เทียนหักเมื่อกี้
เป่าเป่าเป่า
เทียนหัก เสียน้ำหนัก เอ็งเอาฝามันมา
โอ้ ไง รถครับ ที่นี่ปลวกแดง โอ้อยู่ใกล้ๆกันครับมาไม่ไกลแต่ขี่อ้อมไม่เฉยครับ บรรยากาศก็ เหมือนที่ฝั่งที่ผมอยู่ครับห้องแถวเหมือนกันแต่ที่นี่น่าจะห้องมันน่าจะสวยกว่า แล้วก็บรรยากาศมันก็จะดีกว่าครับผมอยู่บนเขา ผมชอบอยู่อย่างนี้นะครับโอเคสวยดี อ่ารถ
ถ่ายไปทุกวันถ่ายทุกคนที่เจอ
อะไร
อะไรมันยังไม่เลิกถ่ายอีกเหรอ
ยัง โอเคครับทุกคนนี้ก็อยู่ข้างในแล้วครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปกิน Mk นะครับ ว่าจะพาพี่แกไปเลี้ยง Mk ซะหน่อย ไม่รู้จะไปที่ไหน ต้องให้เจ้าถิ่นพาไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนที่เข้ามาชมก็ อย่าลืมกด subscribe ช่องนะครับแล้วก็กดติดตามช่องให้กับช่างต้อมด้วยนะครับ คือช่วงวันหยุดนี้ก็ ก็เดินสายเซอร์ไพรส์เค้กเขาครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนละเดินสายเซอร์ไพรส์เค้ก โอเคเนาะเดี๋ยวมืด แสงไม่ถึง โอเคเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะไป ไปโรบินสันกันครับไม่โรบินสันก็เซ็นทรัลนี่แหละครับ ไปหากินข้าวกันก่อนเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงโรบินสันไลฟ์สไตล์ ที่ปลวกปลวกแดงใช่ไหมอืมแล้วก็มากิน Mk กันนะครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็รอเมนูอยู่นะครับก็ กินน้ำกินน้ำรอ มันมาเป็นชุดอย่างนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า กินก่อนสักครู่นะครับ ไม่ไหวแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อาหารก็มาแล้วนะครับก็ จะเริ่ม รับประทานกันแล้ว
มันใส่พริกแล้วนี่แหละใส่ไปเดี๋ยวมันไม่สุกไม่ทันใจ
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ เป็นอะไรอ่ะ นี่เป็นอะไรเห็ดอะไรเห็ดเห็ดฟางเราอ่ะ
ก็เห็บทุกอย่างเห็บเลยร้อยกว่าบาท
มันก็เห็ดที่เราซื้อตลาดนะเห็ดฟาง
โอ้
เห็ดฟางนะ
มาอยู่ในห้างมาอยู่ในห้างก็จะแพงขึ้นหน่อย
เข็ม อัพเกรดได้ไงนี่หมูอะไรหมูสามชั้น ใช่ปะ
หมูคุโรบุตะ
หมูคุโรบุตะโอ้มันก็หมูบ้านเรานี่แหละ
อันนี้หมู
หมู่บ้านนี่
เออ
อันนี้อันนี้หมูชาบู
อันนี้น้ำอะไรน้ำซุป
หมูบ้านอะไรไม่ใช่
อันนี้หมูอะไรหมูแผ่น
หมูชาบู
ที่มันหั่นบางๆใช่ปะ
หมูชาบู
อันนี้เก็บเลยนะครับ
ของ
อะไรอ่ะ
พี่พิม
ต้มยำ
ยกให้พี่พิม
ร้อนอ่ะ
ขอชิมหน่อย
โอเค
เธอต้องซูมมาที่อาหาร ถ่ายรูปนี้ไม่ได้นี่ กินไม่ดู
มันบ่แม่นแนวอ่ะ เรามันต้องซอยจุครับสดๆ อืม
กินเลยจ้ะ กินเลย
เนี่ยครับสองพี่น้องเขาครับ
แต่พี่ว่ามันจะอร่อยไหม
กินเลย
โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนสักครู่ครับ
ชอบสามตัว เกี่ยวยาวสามตัวครับ อ๋อหมูนี่ว่าจุ่มแล้วขึ้นเลยใช่ไหม ต้องมีเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว ขยับกินก๋วยเตี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไง เหมือนข้าวตอก เคยกินข้าวอะไรนะข้าวตอกนะอยู่น่านอาหารน่านครับ มันเป็นไก่กับกับกะทิครับ แล้วก็เส้นเส้นกรอบอร่อยดี
อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ กินหมดแล้วครับ กินหมดไม่หมดไม่รู้ครับแต่อิ่มไว้ก่อน ก็อิ่มแล้วครับตอนนี้
อืมก็ทำไม
มันโห
เอ้า
กลืนไม่ลงแล้วเนี่ย
อืมหาที่วางไม่ได้
โอเคเนาะเดี๋ยวผมขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับ ง่วงนอนแล้วครับไม่ไหวแล้ว ฝากเพื่อนที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับ ช่างต้อมด้วยนะครับเดี๋ยว ก็จะกลับบ้านไปนอนแล้วไม่ไหวแล้วครับ โอเคครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ